คนที่กำลังมองหารถเช่าหรือเคยเช่ารถเคยสงสัยกันไหมครับว่าประกันที่มากับตัวรถกับประกันเสริมที่บริษัทรถเช่าเขาขายเนี่ยมันมีความคุ้มครองที่แตกต่างกันยังไง วันนี้จะมาไขข้อสงสัยนะครับกับตัวประกันภัยรถยนต์ว่าประกันภัยที่มากับตัวรถ และประกันภัยเสริมที่เราสามารถเลือกซื้อเพิ่มได้เนี่ยมีความคุ้มครองเงื่อนไขต่างกันยังไง โดยข้อมูลที่เอามาให้นะครับจะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากบริษัทเช่ารถ Exclusive Car Rental ของเรานั่นเอง ไปดูกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าประกันที่มากับบริษัทรถเช่าส่วนใหญ่หรือของเราเนี่ยนะครับจะเป็นประกันภัยประเภทที่3นะครับก็คือพูดง่ายๆคือเป็นประกันที่คุ้มครองบุคคลที่3หรือบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็คู่กรณีกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนั่นเองครับ และถ้าสมมุติเราไม่มีคู่กรณีล่ะเช่นเราไปชนฟุตบาทหรือไปชนเสาต่างๆตลอดการใช้งานที่เราเช่ารถเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับถ้าเราไม่ได้ซื้อประกันเสริมเพิ่มเนี่ยเราก็จะโดนหักค่าเสียหายส่วนแรกนะครับเป็นจำนวนเงินเนี่ยเต็มวงเงินเลยนะครับของเงินมัดจำซึ่งก็ถ้ามีปัญหามาเนี่ยเราก็คุยกันยาวเลยนะครับผมก็เนี่ยแหละครับเพื่อการที่ไม่อยากมีประเด็นเวลารถมีรอยชนเพิ่มหรือขี้เกียจมาเช็คตัวรอยรอบคันเนาะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปส่งมอบเนี่ยหลายคนก็เลยเลือกที่จะทำตัวประกันเสริมเพื่อตัดปัญหาความปวดหัวเหล่านี้นั่นเองนะครับโดยประกันเสริมเนี่ยของเรานะครับจะมีอยู่2รูปแบบที่ท่านสามารถเลือกซื้อได้นะครับอันที่1เลยก็คือประกันเสริม SCDW นะครับหรือที่ย่อมาจาก Super Collision Damage Waiver นะครับก็คือเป็นประกันเนี่ยพูดง่ายๆภาษาไทยก็คือประกันที่ลดความเสี่ยงหรือยกเว้นความรับผิดชอบของผู้เช่านั่นเองครับโดยการคุ้มครองของประกันเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือเวลารถมีรอยชนแล้วท่านซื้อประกัน SCW ไปนะครับก็จะไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกนะครับแต่ตัวประกันตัวเนี้ยนะครับก็ไม่ได้คุ้มครองแบบเต็มรูปแบบ ซะทีเดียวนะครับก็คือจะไม่คุ้มครองเรื่องเกี่ยวกับกระจกนะครับกระจกรถยนต์แล้วก็ยางรถยนต์รวมถึงภายในเช่นเบาะฉีกขาดหรือมีรอยต่างๆเนี่ยของภายในตัวรถยนต์เนี่ยท่านก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าปรับตามจริงเช่นเดิมนะครับแล้วก็จะไม่คุ้มครองเรื่องของการโจรกรรมหรือการที่รถโดนขโมยนั่นเองประกันเสริมแบบที่2นะครับก็คือประกันแบบ Full Protection นั่นเองหรือว่าตัวย่อคือ FP นะครับก็คือประกันที่ตรงตัวเลยครับประกันที่คุ้มครองแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับประกันนี้ก็อาจจะมีราคาที่แพงกว่า SCW นะครับแต่ว่าการใช้งานการเช่ารถไปใช้งานเนี่ยก็ท่านจะสบายใจแน่นอนครับเพราะว่าประกันเนี่ยนะครับก็จะคุ้มครองแบบเต็มจำนวน เพราะว่าประกันเนี่ยนะครับก็จะคุ้มครองแบบเต็มรูปแบบเลยทั้งรอบคันยางกระจกภายในรถนะครับคุ้มครองเรื่องเบาะฉีกขาดด้วยรวมถึงคุ้มครองการโจรกรรมรถนะครับหากซื้อประกันนี้ไปแล้วเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับก็จะ ผู้เช่าก็จะได้ไม่ต้องมารับความเสี่ยงในส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ควรซื้อประกันแบบไหนดีระหว่าง SCW หรือ Full Protection ก็แล้วแต่ความต้องการนะครับของผู้เช่าเลยของท่านเลยก็คือ ถ้าสมมุติเราขับรถเก่งหรือว่าค่อนข้างเซียนแล้วล่ะแล้วก็อยากประหยัดก็คือเลือกซื้อแบบ SCDW ได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นมือใหม่หรืออยากเช่ารถแบบสบายใจไม่มีปัญหาอะไรเลยตามมานะครับ ก็ซื้อแบบ Full Protection ได้เลยนะครับ ส่วนแนะนำของผมก็ซื้อแบบ Full Protection ไปได้เลย เพราะว่ามันเพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่แต่ว่าเพิ่มความคุ้มครองมาหลายรายการเลยครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับ ประกัน SCW เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 214 บาทถึง 1,070 เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับรุ่นรถนะครับผม ต่อมาประกัน Full Protection ก็จะเริ่มต้น 321 บาท ไปจนถึง 1,605 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดรถเหมือนกัน ก็สนใจเช่ารุ่นไหนแล้วก็อยากรู้ว่ารถรุ่นเนี่ยตัวประกันแต่ละแบบเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็มาติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเลือกซื้อประกันหรือทำความเข้าใจประกันเกี่ยวกับของบริษัทรถเช่าได้มากขึ้นนะครับ ตอนที่ไปเช่ารถเนี่ยจะได้เลือกซื้อได้ตามความเหมาะสมตามความต้องการของทุกคนเลย ก็ถ้าใครกำลังมองหาเช่ารถคุณภาพดีมีประกันให้เลือกซื้อแบบนี้นะครับ ก็แนะนำบริษัทเราเลยบริษัท Exclusive Car Rental เรามีรถให้เลือกหลากหลายนะครับ การเช่าหลากหลายรูปแบบเลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ